คุณผู้ชมคะยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะคะว่าการปล่อยน้ำเข้าท่วมอุโมงค์ใต้ดินในกาซาแบบหวังผลเนี่ยจะทำได้จริงหรือไม่และถ้าทำแล้วเนี่ยจะได้ผลในการจัดการกับกลุ่มฮามาสหรือว่าทำให้กองทัพอิสราเอลได้เปรียบในสมรภูมิรบนี้มากน้อยแค่ไหนค่ะ การจะตอบคำถามนี้ได้นะคะจะต้องมาดูที่ตัวอุโมงค์ค่ะโดยข้อมูลจากอิสราเอลก่อนหน้านี้ชี้นะคะว่าขนาดของอุโมงค์แต่ละจุดเนี่ยอาจจะแตกต่างกันแต่เฉลี่ยแล้วจะกว้างประมาณหนึ่งเมตรค่ะสูงสองเมตรบางจุดอาจอยู่ลึกลงไปใต้ดินหลายสิบเมตรนะคะหลังจากความพยายามของอิสราเอลในการกวาดล้างอุโมงค์ในสงครามหลายครั้งเช่นในปี สองพันแปด และ สองพันสิบสี่ ทำให้กลุ่มฮามาสต้องสร้างอุโมงค์ให้อยู่ลึกลงไปเรื่อยๆโดยในปี สองพันยี่สิบ ค่ะอิสราเอลพบอุโมงค์อยู่ลึกถึงเจ็ดสิบเมตร แม้ว่าปัจจุบันจะยังยืนยันไม่ได้นะคะว่าจริงๆแล้วอุโมงค์ใต้ดินของฮามาสและกลุ่มติดอาวุธต่างๆในกาซาจะมีมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าอิสราเอลสำรวจพบอยู่เรื่อยๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมารวมไปถึงทะเลาะ ทยอยทำลายอุโมงค์ที่พบมาโดยตลอดนะคะแต่ก็มีการประเมินค่ะว่าอุโมงค์เหล่านี้อาจจะมีระยะทางรวมกันกว่าห้าร้อยกิโลเมตรและด้วยระยะทางขนาดนี้จะต้องใช้น้ำมากขนาดไหนนะคะ ถ้าเราคำนวณจากข้อมูลขนาดอุโมงค์เฉลี่ยซึ่งอยู่ที่กว้างหนึ่งเมตรนะคะแล้วก็สูงสองเมตรเนี่ยการที่จะทำให้น้ำเข้าไปเต็มอุโมงค์ในระยะทางหนึ่งกิโลเมตรจะต้องใช้น้ำทั้งหมดประมาณสองล้านลิตรค่ะนั่นหมายความว่าระยะทางห้าร้อยกิโลเมตรจะต้องใช้น้ำมากถึง หนึ่งพัน ล้านลิตรนะคะหรือว่าเท่ากับน้ำเต็มสระว่ายน้ำโอลิมปิกมากถึงสี่ร้อยสระด้วยกันค่ะปริมาณน้ำมหาศาลขนาดนี้ค่ะทำได้ด้วยการสูบน้ำทะเลแล้วก็ปล่อยเข้าไปให้ท่วมในอุโมงค์แต่ปัญหาคือคุณจะต้องใช้ปั๊มน้ำกี่ตัวนะคะแล้วก็ต้องสูบน้ำนานเท่าไหร่กว่าที่จะเต็มอุโมงค์ค่ะซึ่งมีอยู่หลายแห่งนะคะทั่วกาซานอกจากนี้อุโมงค์ในหลายจุดน่าจะมีปากทางเข้าที่อยู่ไกลจากทะเลด้วยค่ะขณะที่มีรายงานว่าประตูในอุโมงค์นะคะถูกออกแบบมาให้ปิดกันน้ำดังนั้นแม้น้ำจะไหลเข้าไปท่วมอุโมงค์ค่ะแต่ถ้าเราปิดประตูแน่นถ้ากลุ่มฮามาสปิดประตูแน่นนะคะอีกฝั่งของประตูก็จะไม่ท่วมอยู่ดีค่ะ อุปสรรคของการใช้วิธีนี้อีกหนึ่งอย่างนะคะนั่นก็คือมีเพียงฮามาสเท่านั้นค่ะที่จะบอกได้ว่าอุโมงค์ไหนเชื่อมกันได้บ้างดังนั้นการปล่อยน้ำเข้าอุโมงค์โดยไม่รู้แบบแปลนใต้ดินอาจไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากนักนะคะเพราะว่าฮามาสอาจวางแผนกำหนดทางน้ำที่จะไหลในอุโมงค์หรือว่ายอมปล่อยให้น้ำท่วมอุโมงค์บางส่วนที่ไม่สำคัญต่อการสู้รบ แต่ผลกระทบที่จะตามมาในระยะยาวจากการปล่อยน้ำทะเลเข้าท่วมอุโมงค์ใต้กาซาเป็นสิ่งที่นักสิ่งแวดล้อมกังวลใจค่ะโดยเฉพาะการปนเปื้อนของน้ำและดินทั้งจากน้ำทะเลแล้วก็สารเคมีอันตรายจากอาวุธที่เก็บอยู่ใต้ดินนะคะรวมไปถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับโครงสร้างอาคารที่ตั้งอยู่เหนืออุโมงค์นอกเหนือไปจากความเสี่ยงเรื่องตัวประกันที่ถูกจับอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินอยู่แล้วก่อนหน้านี้ค่ะ ภารกิจหลักของปฏิบัติการภาคพื้นดินนะคะนั่นคือการไล่ล่าตัวแกนนำกลุ่มฮามาสที่อาจจะหลบซ่อนตัวอยู่ในเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินขนาดใหญ่นะคะรวมทั้งค้นหาแล้วก็ทำลายอุโมงค์เหล่านี้แต่นับตั้งแต่อิสราเอลเริ่มบุกเข้าไปในพื้นที่ทางตอนเหนือของกาซาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม เรากลับไม่ได้เห็นภาพของการสู้รบในอุโมงค์มากอย่างที่นักวิเคราะห์หลายคนคาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะสาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าอิสราเอลเองกังวลนะคะว่าฮามาสอาจวางกับดักโจมตีในอุโมงค์ใต้ดินโดยมีรายงานว่ามีทหารหน่วยรบพิเศษเสียชีวิตอย่างน้อย หก นายนะคะในระหว่างเข้าสำรวจอุโมงค์ใน สอง ภารกิจค่ะขณะที่มีทหารเสียชีวิตในปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินในกาซาแล้วอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบห้า นายด้วยกันค่ะ กองทัพอิสราเอลนะคะเขาก่อตั้งทหารหน่วยรบพิเศษหลายหน่วยค่ะซึ่งมีความเชี่ยวชาญในภารกิจค้นหาจัดการและทำลายอุโมงค์รวมไปถึงทำสงครามใต้ดินนะคะโดยถือเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเพื่อรับมือกับกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ ขีดความสามารถของอิสราเอลในด้านนี้ค่ะถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆของโลกนะคะแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารจำนวนหนึ่งเขามองเขาว่าขีดความสามารถดังกล่าวก็ยังไม่มากพอที่จะจัดการกับอุโมงค์ในกาซาได้เนื่องจากข้อจำกัดเรื่องภูมิประเทศสภาพแวดล้อมแล้วก็ความแออัดของเมืองค่ะ การรับมือกับสงครามใต้ดินเนี่ยมีเพียงแค่ไม่กี่วิธีเท่านั้นนะคะนอกจากการปล่อยน้ำท่วมแล้วเนี่ยก็จะมีการใช้การโจมตีทางอากาศการใช้วัตถุระเบิดแบบเหลวรวมไปถึงการส่งโดรนหุ่นยนต์แล้วก็สุนัขเข้าไปในอุโมงค์แต่วิธีเหล่านี้ค่ะไม่สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่ด้วยนะคะคุณเจชตาคุณพรวดีคะอย่างการทิ้งระเบิดเข้าไปเพื่อทำลายอุโมงค์ใต้ดินเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีที่เสี่ยงที่จะทำให้พลเรือนเองที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงได้รับผลกระทบแล้วก็เสียชีวิตจากภาพที่เราเห็นในช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมามากกว่าสองเดือนนะคะ
ค่ะ แต่ว่าการสูบน้ำลงไปอุโมงค์ใต้ดิน อันนี้เขายืนยันชัดเจนใช่ไหมว่าจุดที่สูบลงไปเนี่ยไม่มีตัวประกันอยู่ในนั้นนะคะ
ต้องมีการสำรวจแต่ตัวผู้นำสหรัฐอเมริกาเองออกมายอมรับนะคะว่าก็ยังคงกังวลในประเด็นนี้เหมือนกันเพราะว่าก็ยังไม่มีใครแน่ใจได้เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ